เล่มที่2ครับเล่มแรกชื่อกับดักความสุขรุกฆาตความสำเร็จนะฮะเป็นเรื่องของความสุขและความสำเร็จมุกเต็มนะครับเล่มนี้จะเห็นชื่อนะครับชื่อคือกับดักความสุข2เพราะฉะนั้นเล่มนี้เป็นเรื่องของความสุขนะฮะแล้วก็เรื่องที่มีประโยชน์สาเหตุที่เขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือว่าผมยังมีเรื่องสนุกและที่มีประโยชน์เหลืออยู่นะฮะก็เลยนั่งเขียนนะครับมีทั้งหมด30เรื่องด้วยกันนะฮะพิมพ์ครั้งที่5แล้วนะฮะเล่มแรกพิมพ์ครั้งที่7เป็น bestseller แล้วนะครับเล่มนี้ก็พิมพ์ครั้งที่5เป็น bestseller เหมือนกันสิ่งที่ทำให้ผมคิดไม่ถึงนะครับก็คือมีหน้าห้องผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะจังหวัดลำปางนะพูดตรงๆโทรมาบอกว่าท่านผู้ว่าได้อ่านหนังสือแล้ว ชอบมากขอสั่งซื้อ500เล่มผมก็เลยตอนนั้นหนังสือจะหมดแล้วก็พิมพ์ใหม่เลยครับขอเอ่ยชื่อท่านนะฮะท่านผู้ว่าชื่อท่านผู้ว่าอธิคมนะฮะสุพรรณพงศ์นะครับต้องขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับผมได้อบรมให้ข้าราชการรุ่นแรก500กว่าคนนะครับแล้วก็อีกหลายรุ่นอีกหลายอำเภอนะฮะรวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดของจังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ได้ไปเป็นวิทยากรประจำอยู่ที่ไฟฟ้าแม่เมาะอยู่หลายปีเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้นะครับอ่านสนุกแน่นอนนะฮะหนังสือผมทุกเล่มนะครับหนังสือผมทุกเล่มการันตีนะฮะแล้วไม่พอใจ ยินดีคืนเงินนะครับว่างๆนะครับลองสั่งไปอ่านนะฮะผมมั่นใจว่าถ้าอ่าน2เล่มนี้จะต้องสั่ง3เล่มที่เหลืออีกแน่นอนนะครับทักมานะครับ